สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่2/67 มาแสดงละคร บทบาทสมมุติการเยี่ยมบ้าน เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมาเยี่ยมบ้านของน้องต้นกล้านะคะ
ค่ะ เชิญเข้ามาเลยค่ะครู
ค่ะ ช่วงนี้น้องต้นกล้าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ร่าเริงดีค่ะ แต่ชอบเล่นมากกว่าอ่านหนังสือค่ะ
เวลาเรียกให้กินข้าวไม่ยอมกินเลยค่ะ มัวแต่เล่น
ค่ะ เด็กวัยนี้ก็คือชอบเล่นมากกว่า แต่เราสามารถสอนเรื่องระเบียบวินัยได้ เช่น จัดเวลาเล่นหรือเวลาเรียนได้ค่ะ นี้เรามาวาดภาพกับครูไหมต้นกล้า
น้องต้นกล้าวาดรูปได้เก่งมากเลยนะคะ
เก่งมากเลยต้นกล้า
ขอบคุณครับ
น้องกล้ามีพัฒนาร่างกายและสังคมได้ดีมาก แต่เราควรฝึกเรื่องที่ชอบ เช่น เก็บของเล่นเวลาเล่นเสร็จและให้ทำกิจกรรมค่ะ
ได้เลยค่ะครู จะลองให้ต้นกล้าหัดเก็บของเล่นและช่วยหยิบช้อนกินข้าวเองค่ะ
เดี๋ยวผมจะช่วยดูแลครับ
วันนี้ครูได้เห็นกิจกรรมการเรียนของน้องต้นกล้า และได้พูดคุยเรื่องกิจกรรม และข้อมูลที่จะใช้ในการจัดกิจกรรมที่โรงเรียนต่อไปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณครูมากนะคะ
ขอบคุณครับคุณครู ขอบคุณครับคุณครู เจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะคะต้นกล้า
ขอบคุณค่ะ